ได้แบบก็ปีแล้วต้องอมาและนุจานาถไม่มีความหลงผ้ามา
สวัสดีครับพี่จ๋า
สวัสดีครับ ไอ้ยา อยากไม่จานเหรอ ไอ้โยมาแต่ไหนวะเออ
ไอ้ไรก็
ไม่จาน
ไม่ คนทุกวันนะมึงอย่าเข้าใจว่าไม่บอกแกเว้ย บางทีมันเก้ามาแต่บ้านร้อนนู่น มาไม่แกยาล่า บางทีเนี่ยมาเก้ามาเตรียมสงขลานี่หาดใหญ่นี่ เคยไปเลยครับพบแกโรงแรมเนี่ยแต่ว่าพอมาถึงยาลาถึงหนูเพิ่งมาแต่กรุงเทพวันนี้นั่น เขาต้องมาเรื่องเลขให้คุณได้มาล่ะ คุณแม่ ไม่ครบค่ะหาว่าฉันลักเงินแต่ไม่ ถึงกับ กันนี้ถึงกับเราเชื่อแล้วว่าไม่ พังกลับไปแล้ว พอ10 วันล่วงแล้วตรู้ว่าโอ้เขาเว้ย
ใส่มารู้ว่าเขาเฮ้ย
ไปปรึกษาหมอแล้วจ้านผู้โชแล้วหมอ จ้านผู้โชแล้วหมอเหี่ยวเป็นน้องเพื่อนี่หมอ
แล้วเหี่ยวเป็นน้องเรา
เหี่ยวไปปกตีแล้วเหี่ยวเป็นน้องแล้ว ถึงหมอว่าคุณต้องฉีดน้ำพังกลับไปแล้ว ไอ้สุดตายได้อยู่แกผู้รักษาไปแล้วแกมึงอย่าห้าว่ากองไม่
และนี่น้องไปไหนอ่ะ
แค่นั้นแหละค่ะ มาจากสวรรค์ค่ะฉันเดินมาหารอเกณฑ์คู่อยู่ในป่าค่ะ
อ๋อมาจากสวรรค์
ค่ะ มาเร็วไม่กันมาแล้วมาแต่กรุงเทพผู้เล่เจอกูตา บางที่บ้านอยู่ตรงนั้นเยอะนั่นอีฉันมาจากกรุงเทพ นั่นพระเจ้าบ้านเองมาชวนทำไมรู้จักกันกูเห็นแล้ว
ไอ้แล้วไม่รู้พูดอะไรเลย
นี่ คุณชื่ออะไรคะ
มีนามานายแก้วเออ
นายแก้ว
แล้วมาแม่ชื่อเพื่อ
เทพมนตรีคะ
เทพมนตรี
ค่ะ มาเล่ว่าเจือนอย่าตามตา อยู่บ้านชื่อเกี้ยวเรียกอะไรนี่ พอมาแกลาดแกโรงแรมชื่อเทียมจันโน่ กูพับแล้ว แล้วคุณไปไหนมาไม่ทราบ
หม่อมยันมากับแม่บุปผารุวันแกลอยมากล้ากาดจากเมืองโคมาพัด
จากเมืองโขมาพัดมาเหรอ
อะไร
โอ้ย คุณเป็นชาวเมืองโขมาพัดเหรอ
ใช่ไปค่ะ
รู้จักฟ้าชายวงนเรศไหม
ฮะ แล้วเป็นไรกับคุณอ่ะ
เทวดาสั่งให้ฉันลงมาเป็นคู่ชีวิตของพระองค์ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เฮ้ยวายละเกียนคุณนาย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 
ว่าไว้ไหม
คือแหละว่าจับมือแข้งในมึง
กูไม่มีหลักฐานว่าคุณนาย จะไม่เรียมึงอย่าไปเชื่อตรงๆบางทีนั่งรถเก๋งนั่น อาเซียกลับไปนั่งโลก แต่ตัวแม่เอ้ยคุณนายก็สู้ไม่ได้ แต่ว่าไม่ใจ
อะไรอ่ะ
พวกแป้งสูงอย่าพลั้งเลยกูรู้แล้ว
แป้นสูงแป้นต่ำกูกวางไม่ตู้พุทธนี่กู
มึงต้องพูดกวางตู้เรา มึงตัดย่างไม่จะลงมาลาดปุ๊บกับกวางตู้เรา วงนเรศมาเป็นคู่ครองของดิฉันเจ้าค่ะวงนเรศซึ่งมีพระราชบิดาทรงนามวงอมรใช่ไหม
นั่นแหละเชื่อพอวงต่างเพศขึ้นชื่อว่าวงต่างเพศ
อ๋อ นั่นแหละค่ะเทวดาสั่งฉันมาเป็นคู่ครองกับท่าน
อ๋อแล้วนี่จ่าเจอกันแล้วไหม
ยังไม่เจอสิคะ
เอาเลยอย่างนั้นก็น้องถือว่าถาดแก้วจะข้อนำป้าหม้อแม่ไปให้เจอวงนารี
ขอบใจมากครับพี่แก้วค่ะ
เชิญเสด็จน้องเชิญเสด็จเราให้เกียรติแล้วว่าแกมันเป็นนายเราแล้วแน่นอนแน่นอน มาแล้วน้อง
คุณชื่อไงคะชื่อวงว่าวเหรอ วงเหวาวงว่าว คงจะเป็นราชวงศ์เดียวกับวงนเรศนะสิแห่งเดียวกันเลย คุณ แล้วทำไมชื่อเหวา ชื่อเหวาเปล่าต้องเป็นหม่อมหลวงหรือหม่อมเจ้าสิ ยาวมาใจเลยหม่อมหลวงหม่อมเจ้านะเนาะ ในราชวงศ์ก็ต้องชื่ออย่างนั้นสิหม่อมหลวงหรือหม่อมเจ้าหม่อมอะไรล่ะหม่อมเหวา หม่อมเหวาเลย มันมีมัน ไล่มาแล้วนี่เป็นน้าแล้ว ออกเป็นน้าเหรอน้านครน้าพัทลุงน้าสงขลาไม่ใช่อะ อะไรคะน้าตากใบ อะไร อะไรน้าตากใบ
ประเดี๋ยวใจเต้นะ รีป่าจามนตรีสร้างไฟผี เดินมาที่ดงใหญ่ อันเส้นทางพรหมลิขิตนำติดไปปบนอไตทรงเดช วงนาเรศเจ้าชาย เมื่อเส้นทางพระพรหมเจ้า ได้มาพบนอไต โอ้ พี่แก้วมาใช่เหรอพี่แก้วน้อง แล้วนี่พระองค์ เสด็จมา พบวัดพระอาจารย์แล้วหรือไม่พะยะค่ะเจอแล้วจ้ะพี่ฉันอยู่กับท่านอาจารย์3 ปีมาอ๋อเวทนาคมอันศักดิ์สิทธิ์เจ้าเดินอากาศคงจำนานเรียนนะเห็นเดินมา ก็ฉันจำอะไรไม่ได้เลยครับอ๋อ แล้วไม่ได้เรียนก็ไปเรียนนะสิครับแต่จำไม่ได้คือปนั้นแหละพระองค์ ไม่รู้เป็นไงครับผมไม่จำเลยครับ ใจแกสำคัญนะ คิดถึงคุณพ่อและคุณแม่ทุกวันเลยนั่งร้องไห้ก็เลยไม่ได้จำอะไรครับเพราะมาเป็นลูกคนเดียวของแม่ซะด้วยนั่นแหละ ลูกคนเดียวของแม่แม่รักฉันแม้แต่ฉันจะเป็นหนุ่มแล้วแม่ก็นอนกอดอ๋อ
เหมือนกับกูเหรอ
มึงเปลือก
กู อันบอกแกว่าชีวิตกูน่าสงสารเลย
ใช่อ่ะ
แม่ตายตั้งแต่เยียด
อ๋อ
แล้วก็คนอื่นลูกก็พาไปเลี้ยงไว้
พี่น้องเลยกับมึงมาคนพาไปเลี้ยง
มาไม่เขาไม่รู้เขา
ก็ไม่มีลูก
แล้วเลี้ยงกูไว้ปกเลี้ยงกูไว้ปกกูก็ขึ้นโรงเรียนกับพวกแกตาย
พวกแกตาย แล้วคนแกเลี้ยงมึงแกอายุตั้งแต่เด็กเลย
ราคา10 เทศนี่
เลี้ยงมึงมาจนย่อย แล้วมึงเรียกแม่เรียกอะไร
กูเรียกกูเฉยๆกูไม่เรียกแม่ไม่ใช่แม่กูละ เลี้ยงกูรักกูนักหน้าเลยลูกเอ้ลูกเอ้ลูกเอ้วันนี้ <laughs> ถึงกะพอกูอายุ20 ปี
ปันเรือ
ถึงกะแกนอนกูเรียกเตี้ยกูกินนมกับแกนอนกับแกทุกคืนแล้วกูไม่ได้กินนมแกกูกินนมวัว
อ๋อ แล้วปันเรือทีหลัง
พอกูอายุ20ถึงแก กูนอนกับแกถึงแกนอนกับกู แกนอนบนเตียงถึงกวนตามธรรมดากูนอนข้างล่างไง
ใช่อ่ะ
พอดึกขึ้นมาถึงกูนอนจุนผลักขึ้นบนเตียงแก
เอาเลยว่า ไอ้ไรผลักขึ้นไหลวง
ผลักขึ้นบนเตียงถึงแกยิกกูเลยอ่ะ
ยิกเลยอ่ะ
แกเอากูขึ้นหน้าแก
ใช่อุบาทปนันนะมึง
แกห้าไปดิ
อ๋อแกห้าว่ามึงขึ้นหน้า แล้วความจริงปันเรือ
กูเอาจริงอะไร
อ่ะ เฮ้ยเปรต
นี่พี่แก้วขา
ไปอะค่ะ
นี่คือฟ้าชายวงนเรศเหรอ
อะไร
โอ้ยตายละฉันละอายก็เลือกเกินพี่แก้ว
มันไม่ต้องอายหรอก ซึ่งในแน่ก็คลายๆกับว่าเรานั้นเลี้ยงวัวไว้จนกันพอข้าบอนแล้วก็
เอาเลยน้องข้าวบอลแหละจนมาไง ถึงว่าที่แพ้นะไอ้นั่นเป็นเรื่องของเดิมพัน ไอ้เรื่องความสามารถของเราจนมาแล้วบอกแก้วมึงติดโกหกหรือปันนี้เรา
ใช่เรา
ไม่แหละยอดตัวนู้มั่งเรานักเลย ไอ้พ่อที่ยกไม่ดีนี่ ไปแดงเหล้า
ไอ้แบ่งเหล้าตัวน้อยหรอก
ตัวนู้นแดงเหล้า
เอผู้หญิงคนนี้ชื่อไงนะแก้ว มีนามว่า เทพมนตรีเธอมาจาก เทพมนตรีเธอมาจากที่ไหน มาบอกหม่อมฉันว่าเธอมาจากพระวันมาโรกินคูคือพระเจ้าวงนรีเจ้าชายวงนรีใช่เหรอใช่ชื่อเทพมนตรีเทพมนตรี เทวดาใช้มาหาฉันอะไรโอ้ย กุศลฉันเหลือเกินเจ้าพี่แก้วฉันไม่ต้องหาเมียซึ่งเป็นมนุษย์ในพื้นโลกฉันได้นางฟ้ามาเป็นราชินีองค์วิเศษแล้วแล้ว <coughs> ติดต่อกันตา ป่าไม้ซึ่งแล้วกันไม่รู้จักเปิดก็ไม่อดเอาลึก
อะไร พี่วาวจาน กลุ้มจังเลยพี่ กลุ้มเลยอะนะ พี่ไม่เคยเลยเรื่องที่จะพูดกับผู้ชายนึกละอายเต็มทีเชียวพี่จะคิดยังไงหรือพี่ ไม่ใช่คิดหรือรับตาเราแต่ว่า รับตาเรายายอาย คือหมายความมาข้อปณีเราต้องกัดควันเนาะกัดควัน เราต้องแข่งใจกัดควันยอมเขาพูดกับเขาเพียงเราแข่งใจเพียงเวลาเดียวแต่ว่าเรายอมพอทีหลังเราไม่ต้องแข่งใจแล้ว เป็นไงเขาเป็นผู้แข่งเองนะทีหลัง เราไม่ต้องให้เลยแล้ว
ขอโทษจ้าเทพมนตรี
เบคา พี่วาวให้อย่าข้างล่างทำมาเพื่อไหม ข้างล่างผมไม่เลยไหม เบคาองค์ชายวงมาเรใช่ไหมเบคา
ใช่แล้วล่ะทูลหัวของพี่
ตูนหัวจ้ะเนาะ อะไรยิ่งกับใจหัวแรกรักอะไรมันตูนหัวเธอสุดสวัสดิ์ของฉัน ตูนใจ แม่ปลาเนื้อดวงใจอะไรไม่รู้ป้ามา พอได้รู้ก็สักคนพออยู่คอยต้องโอ้ยแม่นี่หยกคุณงานเลยเอาเร็วเอาเร็ว ได้เจ้าได้เย็นแล้วอะไรพวกกับเมีย ไม่เรื่องของการเบื่อนี่
เทวดาสั่งให้เธอลงมาหาฉันใช่ไหม
ใครบอกเด็ดพี่เล่า
ก็คือนายแก้วนะบอก
นายแก้วเราปากคันเหลือเกินเจ้า
แล้วก็ผมพูดไปตามเรื่องน้องแล้วถ้าไม่จริงก็ตนไปแล้วตา
เป็นอย่างนั้นเพคะองค์พี่แต่วันฉันราญาติขาดพี่น้องไม่มีใครสักคนหนึ่งที่จะติดตามมาช่วยอุดหนุนคิดว่าองค์พี่คงจะรับเลี้ยงหม่อมฉันถ้าไม่รับเลี้ยงหม่อมฉันก็ต้อง
อ๋อใครบ้างจะใจดำไม่รักคนสวยอย่างนี้ <laughs> โอ้สุดสวาทของพี่
พี่วาวฉันเห็นแล้วอย่ามาบอกเลยแล้ว เรื่องอะไรมึงเล่า โซ่เส้นแต่มึงนี่ เขาช่วยมือจูบมือแล้วเรื่องไรกับมึง มึงเป็นโลกูมึงต้องเล่หน้ากูก่อนไหมปกป้องมึงคิดเลย นี่ชาเฟรอีกินผักเลี้ยวเบียร์ไม่มีสักบาทเองว่าเพื่อ ชาโซ่ในเด็กพี่นี่ กูเลี้ยงไม่ได้ เสื้อเสยใส่ทีเดียวทอดผมใส่ทีเดียวทอดผม เสื้อเป็นโล่โล่ก็ไม่ฟังมึงผมหมด พอเคลื่อเลยผมเคลื่อเลยผม
ไอ้นั่นเสยใหญ่ว่าบาแล้ว อวงนาเรตุโน ได้เป็นผู้น้องมนตรีเพียงจากนี้ก็ยอมกายยอมกับใจคนเดียว แม่นยิ่งอื่นมื่นแฟนและตุกจังหวัด ซึ่งสวยตะนัดไม่ฟันแฟน้องไปแลเลี้ยว หลักน้องเทพมนตรีเพียงคนเดียวพี่จะป่าทางเปลี่ยไปสู้วัง พระบิดรมารดาและคงจะชอบใจ พระเทวีศรีจะไป อ๋อสวยตั้งหน้าเลยมั้ง ชวนเสนาพรหมชวนเสนาและรีบเปลี่ยนด้วยปัง พรหมใจตามรอยจังข้าสู้ดง
เนื้อเป็นบ้าน
อะไรเรา
โลกกูอะ ดื่มเลยจ้ะนี่ แล้วไม่ทำไรพุทธนอนยกขึ้นต้องกินยกขึ้นต้องกิน มึงคิดแล้วมันจัดหมอ
เลยอ่ะ
โรงเรียนก็ไม่ไป แล้วพี่การซื้อเหี่ยวอย่างเราต้องปลุก
ไป
จริงเลย มันก่อนฮัดทำมาเองมั้ง นี่แต่เหี่ยวถ้าเราไม่เจอจัดเจงยายกางเกงในเหี่ยวไป
ยามได้ร้อนอาวรณ์นัก โยติรักวน ร้อนกายและวนใจตรงปลักใกล้พี่ปักไม่ไปอง พอวันบายคลอยสักหน่อยคอยตัดดงหน้าประพีนะ ผลิตฟังจะตุลงให้ดับที่นอน มาถึงจะแจ้งดับที่ดับทางเข้าแก่ตายต้นไม้แก่ใบหน้าหน้ารมมาดีเชิญเสด็จไปประทับบรรทมบรรยากาศ และจวนสร้างอันต้องตายลมไม้ มาปักกายเอเปรียงลาเอ้ยเคียงสมอ ไอ้ไรอ่ะ
เขานอนกัน
แล้วเรื่องอะไรมึงหรอ ว่า องค์ชายกับองค์ยิ่งเทพธิดาเพิ่งได้กันนั่นก็คงเป็นทุกข์แน่แต่ว่าเราก็ใจเหมือนกัน เราก็คิดนุกขึ้นมาเหมือนกันเลย กูทำว่าควรเป็นผู้ชายนะแล้วก็มึงสมมติว่าเป็นสุภาพสตรี
ตำรวจครับบอกแกให้จำเราจ้าน
ไม่ มึงอย่าบ้ามาดิกูติดร่างเลย
เออ เอาปราบปรามให้กูเป็นยิ่งไม่ได้เลย
เอาเหลือเสลาปะกายระวังใจพระภูมิตั้งไว้ตีแต้วกลางป่า